สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายคฑา ผาสุขันธ์ครับ มาจากจังหวัดอยุธยาครับ
ครับ
ค่ะ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ละคะ
อายุ59ปีครับ
ปีหน้าอายุกี่ปีครับ
60ครับ
ครับขอบคุณครับ
ถามเพื่ออะไรถามเพื่ออะไร
เผื่อเขาจะเช็คดู ครับผม
วันนี้มาที่นี่มากับใครครับ
มากับลูกสาวกับหลานครับ
ลูกสาวกับหลานนะครับ
ครับ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรคะ
ความรู้ผมนี่คือแทบไม่มีเลย จบแค่ป.4 จบมาก็แบบอ่านหนังสือก็พออ่านได้เขียนได้ไป ทุกวันนี้เลย ลำบากงานหนัก ต้องมาทำงานแบบนี้ แล้วเนี่ยรายได้ทุกวันนี้ก็พอมีเพราะผมก็ เผาถ่าน บางหลุมก็ได้มาก็ไม่คุ้มหรอกถ่านนะ เสียสักครึ่งมั่ง มาอีกสักครึ่งได้ถ่านครึ่งเดียว เนี่ยรายได้ถ้าเปิดหลุมนึงก็ ตีแล้ววันไม่ถึง100 กว่าบาท อยู่เปล่าๆแล้วก็ไม่ได้อะไร ชีวิตมันก็ต้องสู้กันต่อไปทำไงได้อะ
รายได้ที่ได้มาเนี่ยหาเลี้ยงกี่คนในครอบครัวคะ
ในครอบครัวมีแค่ 2-3 คนเอง
ค่ะ
ครับ
ลูกเขาก็มีครอบครัวเขาอยู่บ้าน
อืม
ค่ะ
อืม
เคยคิดไหมคะแบบอยากทำงานที่มันสบายๆกว่านี้
มันไม่มีแล้วครับ ที่มันสบายไม่มี
โอเคค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้จะมาแสดงความสามารถอะไรให้พวกเราดูคะ
คือผมก็ เขียนหนังสือกับหัวกับอ่าน หนังสือกับหัวอะไรพวกนี้คือผมจะอ่านหนังสือพิมพ์ผมจะเอาหัวทิ่มลงอย่างนี้
อ้าว
แล้วเวลาเขียนก็คือเขียนแบบ
ทำไม
ครับ
คนอ่านอยู่โง้นแล้วผมจะเขียนไปทางนี้
อีท่านั้นได้ยังไงอะคะ
สมัยก่อนผมเป็นนักเรียนผมเป็นเด็กนะ ความคิดผมก็คือแบบผมคิดว่าเรียนหนังสือไปมันก็เท่านั้นเนี่ยเขาสอนทีไรมันก็ไอเหมือนเดิมทุกที
อ่า
A B C เขาก็คือ พอจบ Z แล้วก็คือจบ ก็ไม่เห็นมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเป็นคนขี้เบื่อว่างั้นเป็นคนขี้เบื่อ
ผมก็เลยเบื่อ เอางี้ดีกว่า นี่ดูงี้นี่เราผมก็อ่านหนังสืออย่างนี้ เขียนอย่างนี้ครูมาเห็นก็ตีมือ
อ่า
ตีมือพลิกนี่อ่านอย่างนี้สิเธอทำไมทำอย่างนี้บอกอ้าวเอ๊ะก็เขาอ่านกันอย่างนี้ทั้งนั้นเธอจะมาเถียงเขาก็ตี
โอ
ครับ
อันนี้พ้อครูอ่ะ 4-5 คนก็ปรึกษาเจ้ายังไงดี
อ่า
กับไอ้ทามันเนี่ย เขาบอกโอ้โห มัน ปล่อยมันเถอะ มันจะเอางั้นปล่อยมัน
ครับ
เดี๋ยวมันก็จบแล้วอีก 3-4 ปีมันก็ไปแล้วเขาว่างั้น
อืม ครับ
ผมก็เรียนจบแค่ป.4 เรียน
อ๋อ
อืม
แค่จบก็เขียนอย่างนั้นเรื่อยมา
ถามตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าย้อนเวลากลับไปได้ อยากจะไปเรียนต่อไหมคะ
เรียนครับ
ทำไมคะ
ความรู้มันก็ดีครับ
สิ่งที่อันนี้ขอให้แชร์เป็นความรู้นะคะว่า
ครับ
สิ่งที่ คุณลุงคฑาเป็นน่ะ คนไทยในสมัยก่อนยังไม่รู้
อืม
ว่ามีเด็กกลุ่มนี้อยู่
อืม
ใช่
เราเรียกว่าเด็กกลุ่มนี้ว่า reversal
อืม
reversal คือการคิดตาลปัตร
อืม
คนที่มีความคิดตรงกันข้ามเช่นสมมุติเขาถามว่าปลาอยู่ที่ไหน
อืม
เด็กกลุ่มนี้จะไม่ตอบว่าปลาอยู่ในน้ำเพราะเขารู้สึกว่ามันธรรมดามากเด็กกลุ่มนี้จะ
อ๋อ ปลาอยู่ในจาน
ปลาอยู่ในจานปลาอยู่ในบ้านปลาอยู่ในตู้
อืม
เขาจะตอบแบบนี้
อืม
ที่เมืองนอกมีโรงเรียนสำหรับเด็กกลุ่มนี้โดยเฉพาะเพราะเด็กกลุ่มนี้คือเด็กสร้างนวัตกรรมค่ะ
ครับ อืม
เพราะเขาไม่สามารถเรียนตามระบบของที่เรียนทั่วไปได้
อ๋อ
อืม
อันนี้ต้องให้เป็นข้อมูลไว้เพราะว่าบางทีพ่อแม่เจอนักเรียนลักษณะแบบนี้ต้องพาไปหาคนที่มีความรู้แล้วชี้แจงได้เพราะว่าสิ่งที่คุณลุงทำการเขียนหนังสือตรงกันข้ามหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
มันคือการคิดแบบกลับทางนะคะแล้วก็มีโอกาสง้อไม่ได้ฟันธงนะแต่บอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่จะอยู่ในกลุ่มนั้น
อืม ครับ
แล้วการที่เขานั่งเรียนอยู่แล้วเขาบอกว่ามันเหมือนเดิมทุกอย่างอันนี้ค่อนข้างจะชัดมากเลยว่าคุณลุง
ครับ
อยู่ในกลุ่มเด็กกลุ่มนั้น เพียงแต่พลาด ไปเจอช่วงที่ระบบ
ยังไม่มีนวัตกรรม
ไม่มีนวัตกรรมเรื่องนี้ แหมเสียดายอ่ะกลับมาตรงนี้นะคะทีนี้พอเราเขียนได้อย่างนี้แล้วตอนนี้ทุกวันนี้เวลาอ่านหนังสืออ่านยังไงอะคะ
ก็คือเนี่ยอย่างนี้ก็อ่านได้
เออ
อย่างนี้ก็อ่านได้เพราะ
ระหว่างอ่านแบบนี้กับกลับหัวอะไรอ่านเร็วกว่ากันคะ
มันก็พอกันนะครับเพราะว่าอักษรมันตัวเดียวกัน
พอๆกัน
ครับ
ก็คือไม่ได้อย่างพวกเราเนี่ยถ้ากลับหัวจะยากกว่า
ช้าช้าหน่อยช้า
จบแล้ว
ยากเลยแหละ
ก็เหมือนไอ้ตอนเขียนน่ะสมมติว่าผมไป ทำบัตร เถียงกันมาประจำ เอ้าทำไมเขียนงี้ล่ะผมเขียนไม่ได้กลับกันไปอยู่งั้นน่ะแย่งกัน
ครับ
จนเขาอ่อนใจอ่ะ
เออ
เอาพอเขาเห็นผมเขียนก็อึ้งไป เอ๊ะทำไมเขาเขียนได้ทำไมเขียนสวย
ครับ
เขียนกลับขึ้นไปเงี้ย
ครับผม
แล้วความฝันอยากได้อะไรครับ
คือมันเหนื่อย อยากได้ซาเล้ง
ซาเล้งไหนแบบปั่นหรือว่าแบบเป็น
ไม่ใช่ ยังติดเครื่องขับ
อ๋อจะได้ไปเก็บ
ครับมันคือจะเอาไปใส่ฟืน
ไม้ อ่า
เอามาเผาถ่านหลังพอเรารอถ่าน 7-8 วันถึง10 วันแล้วก็ไปเก็บของเก่าได้เงี้ย
ใช้ประโยชน์ได้ครบวงจรครับ
ใช่ครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับลุงคฑาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เข้าสู่ภารกิจของเราครับ สิ่งที่ทีมงานมอบให้ทางคณะกรรมการนะครับก็คือบัตรคำครับเราจะดูความไว ของลุงคฑาในการอ่านนะครับทางคณะกรรมการจะยกแบบกลับหัวครับ แล้วลุงคฑาต้องอ่านด้วยความรวดเร็วครับ ถ้ายกปุ๊บอ่าน
ปั๊บ
ถ้ายกปั๊บ
อ่านปุ๊บ
ถ้ายกปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
อ่านปั๊บปั๊บปุ๊บ
โอเค
ดีมาก
พร้อมนะครับ
ครับ
บทสวด
อ่ะ
บทสวดครับ
บทสวดถูกต้องครับ
ตกใจคือยังไม่ได้ไปไหนเลย
บอกเลยค่ะคำนี้ยาว พร้อม1 2 3
ลวดหนามครับ
ลวดหนามค่ะ
ถูกต้องครับ
เนี่ยมันยาวนะมันอ่านยากนะเนี่ย
เข้าใจได้ยังไงเนี่ย
คุณผู้ชมมองทันไหมครับ มาดูกันอีกครั้งกับคำนี้ของครูเงาะ ลวดหนามครับ เราลองปรับภาพให้ช้าลง10 เท่ายังอ่านแทบไม่ทันเลย คุณลุงคฑาเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยครับ
ผมว่าต้องยากกว่าที่ทำอยู่ครับไม่งั้นเอาแกไม่อยู่ครับ
อันนี้มา
ครับ
เหยียดคลานครับ
เกียรติคร้าน
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
เราทำเป็นภาพช้าให้ชมกันครับ ก็ยังอ่านแทบไม่ทันแต่คุณลุงคฑากลับอ่านได้สบายๆเลยครับ
หนูจะทำยังไงดีกับลุงดีอ่ะ
รอยสักครับ
ฮะ
รอยสักครับ
รอยสัก ถูกต้องครับ
นี่พี่โก๊ะตี๋เพิ่มการโยกป้ายคำเพื่อให้อ่านยากขึ้นแต่คุณลุงคฑาก็ยังอ่านได้อยู่ดีไม่ธรรมดาเลยครับ
คุณลุงหนูจะยกพร้อมกันนะ
อ่ะมาเก่งนักใช่ไหมปั๊บ
ฝอยทองอาจารย์ครับ
เฮ้ย
โอ้โหเร็วมากนะใช่ป่ะ อุ้ยพระจันทร์ฝอยทองใช่ครับ ท่านคณะกรรมการครับผมขอแบบ6ใบ6ใบ
พร้อมกันเลยใช่ไหมฮะ
พร้อมกันนะครับเดี๋ยวลองซ้อมก่อนคุณขึ้นมาแวบแวบหนึ่งก่อน1 2 3ปึ๊บลงครับ
ค่ะ 1 2 3
ยากครับผมดูเองยังจำไม่ได้เลยยากไป
ลำไทย
ยากไปมันคือความจำมันไม่พอ
ความจ
ลำไทยศีรษะ
จำได้เหรอครับ มีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวมีลำไทย
ลำไทยมีไหมครับ
ำมีค่ะ
ลำไทยมีครับ
มีศีรษะ
มีอะไรครับ ศีรษะ
ศีรษะมีครับ
มีอะไรครับ
แล้วก็กฐินครับ
กฐินแล้วอะไรครับ
พิฆาต
พิฆาต ถูกครับแล้วพี่หอยครับ
ทองหยิบกับช่างไม้อะไร
ทองหยิบช่างไม้
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ จาก1พยางค์2พยางค์และโจทย์นี้ครับ4พยางค์ ตัวอักษรจะเล็กลงไปอีกนะครับ
ไปตามกระแสยุคนี้ค่ะ
เต้นเป็นเจ้าเข้าครับ
เต้นเป็นเจ้าเข้า ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ดูครับ
สาวน้อยตกน้ำ
ถูกต้องครับ
อันนี้ยาวๆเลยค่ะเต็มๆเลยยาวๆเลย ฮะลองดูดีนะคะ
กระต่ายหมายจันทร์นะ
ถูกต้องครับ
ถูกสิคะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ไปพวกเรานอนไป
ไป
อ่ะเขาบอกราตรีสวัสดิ์
เขาอ่าน
ถูกต้อง
โอ้โห
ยอม
อย่างนี้ดีกว่าครับผมอยากรู้ว่าทักษะการเขียนของคุณลุงเป็นยังไงนะครับทีมงานครับขออุปกรณ์ต่อมาด้วยครับ โจทย์ต่อไปเรามาดูว่าทักษะการเขียนวิธีการเขียนลุงคฑานั้นต่างจากพวกเรายังไงนะครับทางคณะกรรมการครับทั้ง3ท่านช่วยกันสร้างรูปประโยคให้เป็นเรื่องราว มาครับเริ่มครับ
วันนี้
โห แค่นี้เหรอโอ้โหทำงานได้เงินเท่ากันเล่นแค่นี้
วันนี้
ฉันเดินทางไปถ่ายรายการ โอ้โห
เดินทางยากเย็นเหลือเกิน
เฮ้อ เฮ้อ
เฮ้ออ้าวก็เดินทางแล้วเก่งเลยเฮ้อ
เฮ้อ
คุยกับตัวเอง
อีกสักหน่อยไหมครับครูเงาะ
แย่จัง
แย่จัง พี่โก้จบครับ
ปวดหัวไปหมด
ปวดหัวไปหมด ทางคณะกรรมการครับ และนี่คือผลงานของลุงคฑาครับ
ครับ
วันนี้ฉันเดินทางไปถ่ายรายการเดินทางยากเย็นเหลือเกินเฮ้อแย่จังปวดหัวไปหมดครับ
เยี่ยมครับ
ท่านคณะกรรมการครับนี่คือคนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือตอนเด็ก
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าการเรียนนั้นไม่สนุก แล้วก็ไปฝึกทักษะการเขียนอะไรบางอย่างที่มันกลับหัวจนกลายเป็นความสามารถบางอย่างในวันนี้ครับทั้งสามท่านรู้สึกยังไงกับ คุณลุงคฑาครับ
ง้อมองว่าเป็นเหมือนสิ่งสอนใจ ในหลาย ๆ เรื่องนะคะง้อชอบที่คุณลุงพูดว่า ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ก็คงอยากจะเรียนนั่นแหละ แม้เราจะมีความรู้ที่จำกัดแต่คุณลุงก็ยังเดินไปข้างหน้าแล้วก็ทำทุกวันของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะไม่เลือกอะไรเลยคือทำทุกอย่างที่เพื่อดูแลคนในครอบครัวของคุณลุงอันนี้เราขอชื่นชมนะคะคุณลุงขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของคุณลุงคฑานะครับทีมงานทำข้อมูลเนี่ยก็เป็นชีวิตที่ต่อสู้ฟันฝ่ามาโดยตลอด คือถึงแม้ว่าคุณลุงจะไม่เหมือนคนอื่นในการอ่านหรือเขียนเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่คุณลุงไม่ย่อท้อคือการประกอบสัมมาอาชีพ
ครับ
ทำงานหนักมาทุกอย่างครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คือมีอาชีพในการเผาถ่านขายถ่านแล้วก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงชีพคุณลุงอยู่วันนี้ความฝันที่อยากได้คืออยากได้เจ้ารถคู่ใจคันใหม่ที่จะทำมาหากินหรือว่าการประกอบอาชีพก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ
ทั้งสามท่านว่าอย่างไรครับ
สู้ต่อไป เราจะมอบสิ่งนี้ให้เพราะพวกเราให้ ผ่านครับ
ผ่านครับ
ลุงคฑาครับ เรื่องการสู้ชีวิตเรื่องความฝันและความตั้งใจของคุณลุงเนี่ยทีมงานเราพูดคุยกับผู้ใหญ่ทางธนาคารออมสินแล้วนะครับธนาคารออมสินยินดีมอบรถซาเล้งให้คุณลุงมูลค่า 33,000 บาทจากธนาคารออมสินครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆที่มาซูเปอร์ซิกตี้นะครับขอบคุณครับคุณลุงครับ
ขอขอบคุณธนาคารออมสิน ที่มอบซาเล้งให้กับผมครับ ผมคิดว่ามันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นครับ ความเหนื่อยก็น้อยลง แล้วก็รายได้ก็มากขึ้นใช่ไหม ต่อไปชีวิตผมก็คงจะดีขึ้น ขอบคุณครับ
คนคนหนึ่งเคยยืนมองไปบนฟ้าอันกว้างใหญ่ วันเวลาเวียนไปก็ยังมองฟ้าตรงที่เก่า ใครจะมองว่าเราเป็นคนชอบย้ำก็ช่างเขา คงมีดาวบางดาวรอเรามองซ้ำบ้างใช่ไหม ให้ย้ำมันต่อไป ให้ฝันมันต่อไป
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะพันเก๋า คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 60 ครับ